เอาพี่น้อง หลังนี้เขาสี่ตัว ผมบ่เอา ผมได้หลายแล้ว ปล่อยปลาแม่ใหญ่นี่กัน เสียงนี่ล่ะ เสียงนกกาน้ำบ่ โอเคครับผม เราจะปล่อยนะครับ ได้เยอะแล้วมื้อนี้ตัวผู้ ไป ภูเขา ดอกไข่เด้อ บ่ได้แกะดากออก เราเอาทั้งปากอย่างเดียว โอ้ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2 โลกว่าผมพี่น้อง นี่ 2 โลกว่า เข้า เดี๋ยวเราปล่อย ไม่เอาครับผม ไป อันนี้กระจ๋องหน่อย <laughs> บักตีปลา ปลาดาบ ปลาลูกอ๊อด ไป เดี๋ยวจะเก็บรอบขึ้นก่อนให้ปลาไข่ก่อน บัดนี้ก็สิห่างโตเด้อพี่น้อง นี่ก็ตัวแม่ ไป ไป โอเคครับผม ปล่อยปลา ปล่อยบ้าง เอาบ้างนะพี่น้องเนาะ เข้าได้หลายแล้ว ทำนี่ก็เฮ็ดบ่ไหวแล้วพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูรอบกันอีก คันเข้าก็สิปล่อยพี่น้อง อีกสองหลัง โอเคครับ คิดว่าน่าสิเข้าอยู่